ปั๊บ มา สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ มานึ่งปลานึ่งปลานึ่งปลามะนาว น้ำจิ้มบ่ได้ซีมเนาะพี่น้องว่านัวบ่นัว บ่ได้เอาพริกไอ้ เรียกว่าพริกดิบเนาะพริกขี้หนูบ่ได้เอาพริกขี้หนู เอาพริกอ่าจินดาแดงตำใส่ใบ อ่า ใบผักชี ก็เลยมาแบบนี้ น้ำพริก นี่ เอาใบผักชีตำใส่กับแจ่ว มันก็เลยออกมาเป็น เอาในกล่องกับในนี่คือต่างกันนี่คือสีเขียวนี่คือเป็นสีดำคือพริกป่นเนาะ สีสันบ่แม่นจั่งใดพุ่น ฮ้อนๆเลยถ้วยฮ้อนๆ แซ่บๆหนึ่งไอปลานึ่งมะนาววันนี้ ผัก แก้มเยอะๆ แซ่บๆพี่น้อง